สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆ คุณภาพดีนะ รถยอดนิยมของเมืองไทยเราเลยนะครับ มาแนะนำกันนะครับอ้าวคันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Isuzu D-Max Hi-lander นะครับ ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลยสีสันสวยงาม ใครที่กำลังหารถกระบะ ยกสูงใช้งานอยู่นะครับ ขอแนะนำคันนี้เลยห้ามพลาดนะครับอ้าวฟังราคาดีๆนะครับ วันคันที่เราจะมานำเสนอก็คือ Isuzu D-Max Hi-lander เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตัวยกสูงโรงงานนะปี 2007 ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวพาชมก่อนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังหารถกระบะใช้งานอยู่นะ คันนี้สีสันสวยงามเลยนะครับ นี่สีสันไม่มีตำหนิเลยนะ Isuzu D-Max Hi-lander นะครับ อ้าว ตัวยกสูงโรงงานนะ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ นี่สีสันนะสวยงามมาก สีดำด้วยได้สีดำนะครับ หน้าหลังเดิมๆเลย ภายในสะอาดสวยงามนะครับ อ้าว ดูภายในก่อนเลยนะครับ นี่นะสภาพภายในนะ เดิมโรงงานเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า อ้าว แอร์เย็นหนาวเลย กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ อ้าว ดูห้องแคปให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อ้าว ดูห้องแคปเลย นี่สภาพภายในนะครับ สวยสะอาดพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะ นะครับ มาหน้าหลังเดิมๆสีสันสวยงามนะคันนี้นะครับ ได้สีดำด้วยใครชอบสีดำหาสีดำอยู่นะครับ สีบางๆเลย หน้าหลังเดิมๆอ้าวมาดูท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ Isuzu D-Max นะ Hi-lander นะครับ ตัว Hi-lander นะ ยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะ นี่เบรก ABS นะครับอ้าว มาดูท้ายเลย นี่สภาพท้ายนะ ซูมเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้หมุดดุมนี่อยู่ครบเดิมโรงงานเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่เดิมๆเลยนะ นี่นะครับดูฝาท้ายกระบะท้ายด้วยนะครับ นี่แม็กไลเนอร์ก็สวยไม่ได้เจาะด้วย ฝาท้ายสวยงามไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลยนะ ช่วงล่างดีมากๆนะครับรถพร้อมใช้งานจริงๆคันนี้นะครับ นี่นะสภาพสีสันสวยมากๆเลย ไม่มีตำหนินะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับอ้าว ดูภายในด้านนี้เลขไมล์แท้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องด้วยนะ นี่สภาพภายในนะครับ ซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะครับ นี่เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับ เห็นเลขไมล์นะนี่นะครับ สภาพแอร์เย็นหนาวเฉียบเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานปกติ หน้าหลังเดิมคัสซีสวยสุดเลย กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องนะครับ มาเลยนะ สีสันสวยงามมากใครกำลังหา D-Max ใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้นะปี 2007 นะ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะครับอ้าวซูมเลยนะ นี่นะครับสภาพ น็อตนี่ไม่ขยับเลยนะครับ ฝากระโปรงเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆเลยอ้าวซูมตามเลยนะครับนี่นะสภาพคานหน้าเดิมเพจเดิมนะนี่สังเกตนะครับเพจ Isuzu ต้องมีหัวหมุดหัวดุมต้องเป็นสีชมพูแบบนี้นะรูปดูเนี่ยจะเรียบเนียนมือเลยนะซุ้มซอกเสาเดิมนะครับนี่น็อตฝากระโปรงไม่ได้ถอดเลยนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเม็ดอาร์คสติกเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับอ้าวนี่สภาพห้องเครื่องอ่ะมา นี่นะครับวันนี้นะวันนี้เรามีพิเศษเลยจะลองขับให้ดูเลยนะครับลองทดสอบขับกันให้ดูเห็นสดๆกันเลยนะอ้าวเดี๋ยวพาลองขับเลยนะ อ่ะมานะครับ เดี๋ยวจะพาลองขับดูนะครับขับวนดูเลยสภาพรถจริงๆเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวนะ นะครับ เดี๋ยวพาขับวนเลยนะครับ อ้าวรอดูเลยนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับอ้าวมาไปกันเลยนะ อ้าว อ้าวมานะครับนี่นะ ขับเรียบร้อยเครื่องช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะ นี่ครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะ นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์เงียบมากเลยเสียงอีซูซุนี่เสียงแบบนี้เลยเดี๋ยวพาดูแส้ด้วยนะครับอ้าวมา นี่นะครับสภาพแส้นะ นะครับเครื่องหายห่วงเครื่องดีช่วงล่างดีมากๆเลยอันนี้ลองขับกันให้เห็นเลยนะครับอ้าวมา อ้าวนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานอยู่นะแล้วที่สำคัญคันนี้รถยอดนิยมของเมืองไทยเลย Isuzu D-Max นะครับตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.5 นะครับปี 2007 ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะสมาชิกท่านใดนะครับที่ดูแล้วชอบโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0956698777 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับหรือท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะนั่งรถทัวร์มาเรามีรถไปรับที่บขส.นะครับนั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบินนะครับขับรถมาเองร้านเราติดถนนใหญ่สังเกตง่ายนะครับอ้าวมาจ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ